สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรากลับมาอยู่กับเกม Blox Fruits Content Level 1 ถึง 700 EP 3 กันแล้วนะครับทุกคนเย้สำหรับวันนี้เปิดคลิปมาผมว่าเราจะไปสุ่มผลกันเลยดีกว่านะครับทุกคนจะได้ไม่เสียเวลาแล้วผมก็ฟาร์มเลเวลแอบมาอีกแล้วนะครับทุกคนมาสักนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ผมก็ได้ skill ใหม่สำหรับดาบอันนี้มาแล้วนะทุกคนนี่ skill แรกมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคน นี่ skill ที่สองจะเป็นการพุ่งไปโดยแบบเป็นสีเขียวอย่างนี้ครับแหมอย่างนี้ แล้วบากี้ผมได้ skill ครบแล้วทุกคน นี่ skill สุดท้ายเป็นอย่างนี้นะครับ เป็นเฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์ เฮลิคอปเตอร์นะครับทุกคน โอเค เดี๋ยวเราไปสุ่มผลกันเลยดีกว่านะครับทุกคน ไป ครับทุกคนเรามาซื้อกันเลยตาดาดันตาดาดัน ทุกคนครับเราได้ผลแล้วครับทุกคน เดี๋ยวเรามาดูกัน ว้าวครับทุกคนเราได้ผลร้ายผลแสง ทุกคนครับถ้าไม่เสียเวลาเรามากินกันเลยดีกว่า นี่กินเลยนะทุกคนกินเลยได้ผลแสงผลแสงผลแสงกินเลย งามงามในที่สุดเราก็ได้ผลแสงมาแล้วครับทุกคน เย้แล้วผมก็ตายเลยนะครับทุกคน นี่เลยผลแสงสุดเท่
ทำไมรอบนี้ไม่ผ่านหรอกครับ ใช่ครับ
นี่ครับทุกคนผลแสงสุดเท่ ตริงอย่างนี้เลย โอเคทุกคน ผมว่านะ เราไปฟาร์มกันต่อเลยครับบาย โอเคครับทุกคนตอนนี้เรามาถึงเกาะใหม่แล้วนะครับ ทุกคนก็คือเกาะที่เรานั่นฟาร์มนั่นเองนะครับ ทุกคนถ้าพร้อมแล้วเราไปฟาร์มกันครับบาย โอเคครับทุกคนตอนนี้เราได้ skill ใหม่แล้วนะครับ ทุกคนก็คือ skill นี้นั่นเอง skill บินนะครับ ทุกคนนี่โคตรเร็วเลยนะครับผลแสง โอเค เดี๋ยวเราไปฟาร์มกันต่อครับไป โอเคครับทุกคนตอนนี้เราได้ skill ใหม่มาอีกแล้วนะครับทุกคนก็คือ skill ที่สองนั่นเองนะครับ ทุกคนมันจะเป็น skill แบบนี้ครับนี่นี่นี่มาดูกันครับ จะเป็นอย่างนี้ครับนี่จะเป็นการยิงลำแสงออกมาปิ้วปิ้วปิ้วอย่างนี้นะครับ แล้วก็มาต่อกันอันแรกนะครับปิ้วอย่างนี้ โอเค ไปฟาร์มต่อกันครับไป โอเคครับทุกคน เดี๋ยวตอนนี้เราจะมาสู้กับบอสกันนะครับ ทุกคนนี่บอสเกิดพอดีเลย เดี๋ยวเราไปสู้กันครับไป เดี๋ยวเราจะพูดแบบ ใช้ skill แรกไปก่อนครับ นี่ครับทุกคนตอนนี้บอสเลือดเหลืองแล้วนะครับ ทุกคน อุ้ย นี่ครับทุกคนบอสเลือดเหลืองแล้ว เดี๋ยวเราไปสู้กันต่อครับไป โอ้ทุกคนครับเราตายนะครับ มาแต่ว่ามันเหลือเลือดนิดเดียวครับทุกคน โอเคเราไปฆ่ากัน ใช้ผลแสงสุดว่องไวแล้วก็ใช้แบบนี้แล้วก็พุ่งก็ปิ้วไม่โดนอีก อ้าว นี่ครับยิงไปวิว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 พร้อมกับส่งแสงฟันชิวชิงเชียงเชียงเรียบร้อยครับทุกคน แล้วสามารถฆ่าบอสได้แล้ว โอเคครับทุกคนเดี๋ยวเราไปฆ่าบอสตัวต่อไปกันครับไป โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมสามารถไปเกาะใหม่ได้แล้วนะครับทุกคนโอเคเราไปกันเลยแล้วผมจะเหนื่อยทำเพื่ออะไรนะครับทุกคนโอเคก่อนอื่นเนี่ยแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยวนะ เรากด ตรงนี้เพื่อเลิกทำนี่ครับเราจะได้นำเส้นทางไปแล้วโอเคที่นำทางนะครับนี่เขาอยู่ตรงนั้นเลยโอ้ยตั้ง690 เมตรครับทุกคนก่อนอื่นเลยผมว่าผมจะซื้อผ้าคลุมนั่นสักหน่อยนะครับนี่อยู่ตรงนี้เลยนะผ้าคลุมสีดำเข้าไปตรงนี้แล้วก็ลงไปตรงนี้ เสร็จแล้วเราก็ซื้อเลยนะครับนี่เขาอยู่ตรงนี้นะตรงบอกนี้เลยนะครับทุกคน แต่ผมว่าทุกคนน่าจะรู้แหละซื้อไปแล้วครับทุกคน 50,000 นี่อย่างเท่เขาจะช่วยบวก เลือด100แล้วก็พลังงานหรือ energy 100 เหมือนกันนะครับทุกคน โอเค โอเคเดี๋ยวเราไปตรงนั้นนะครับแต่ผมเลยเลยนะว่าไปอ่ะไปง่ายเพราะอะไรรู้ไหมคุณ เรามีผลแสงนะครับทุกคนสุดยอดไปเลยอ๋อต่อไปคือกอสกานั่นเองนะครับทุกคนเดี๋ยวไปกันครับไป โอ้ยกดผิดนี่ครับทุกคนแล้วก็มาถึงเกาะสกายแล้วนะครับทุกคนนี่เราก็ขึ้นมาตรงนี้เราก็สามารถทำตรงนี้ได้เลยนะครับทุกคนเฮ้ยทำไมตรงนี้มันดู น่าจะพังได้หรือเปล่าอ่ะ ตีไม่ได้เอ้ยเข้ามาได้แล้วอะไรเนี่ย มีกฎด้วยครับทุกคนเขาบอกเลยจดหมายรักสำหรับนายอ่าน คืออะไร What ฉันงงนะนี่ อ้าวออกไม่ได้ด้วย เอาแล้ว นี่คือความเร็วของผลแสง อย่า ให้ฉันออกไป ฉันออกไม่ได้เดี๋ยวเราตัดไปตอนออกเลยแล้วกันครับทุกคนไป โอเคครับทุกคนถ้าเราพร้อมเดี๋ยวเราไปทำ quest กันครับไป โอเคครับทุกคนไอ้พวกนี้มันยังตีเราเข้า เอ้า มันตีเราไม่เข้านี่กว่าครับทุกคนโอเคตอนแรกผมนึกว่ามันจะตีเราเข้านะครับเพราะเลเวลมันเท่ากันอยู่นะโอเคเดี๋ยวเราไปฟังมันครับไป นี่ครับทุกคนเราเจอโค้ดอันนี้นะครับมันใส่ได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะได้เงินกี่บาทผมบอกเลยว่า น้อยแบบน้อยมากมากมากเลยนะครับทุกคนใช่เดี๋ยวเรามาใส่เดี๋ยวเอ้ยไม่ใช่เดี๋ยวเราลองมาใส่กันครับทุกคน แล้วก็ FUDD10 นะครับ10ต้อง เนี่ยได้รับ1 บาทโอ้โหเพื่ออะไรก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับทุกคนโอเคเราไปทำเค้กกันต่อดีกว่านะครับทุกคนบาย สามตัวสุดท้ายครับทุกคน ทันทานเราทำเกสนี้เสร็จแล้วนะครับทุกคน ผมว่าสำหรับ EP นี้เราอาจจะพอไว้แค่นี้นะครับเพราะผมรู้สึกว่ามันเริ่มลำบากขึ้นลำบากขึ้นเรื่อยๆนะครับทุกคน โอเคครับทุกคนเดี๋ยวสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับอย่าลืมถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับหรือไม่ก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนด้วยนะครับทุกคน สวัสดีครับจุ๊บจุ๊บ